ຂີ້ຂອງໃຜ ອໍແມ່ນຂີ້ຂອງໃຜເນາະ ยายตามบ้านตามเฮือน แม่นขี้ของไผเนาะโตหยังเนาะย่างเป่งแปะเป่งแปะ เอาเบิ่งนำกันเนาะเอาหนึ่งสองสามเป็นโตหยัง ป้า โตเป็ดแม่นแล้วโตเป็ด โอ้ อันนี้ก็แม่นขี้ของไผอีกเนาะนั่นๆเป็นก้อนน้อยๆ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  โอ้สัตว์ตัวนี้มักกินหญ้าตัวอย่างดีเนาะเอานับพร้อมกันหนึ่งสองสามเอ แม่นแล้วกระต่ายโอ้ วันนี้เป็นกองใหญ่แท้ แม่นขี้ของไผเนาะยางยายตามทุ่งนาเดินบ้าน บางบ้านอยู่กอกตารางก็มีอีกเป็นตัวอย่างเนาะสัตว์ตัวนี้ขี้ของมันเฮ็ดฝุ่นได้ เป็นกองบักเยอ ตัวอย่างเนาะ เอามาเบิ่งพร้อมกันเนาะเอาหนึ่งสองสามอ่าแม่นแล้วเป็นควายเนาะ อ๋อ อันนี้เป็นขี้เป็นกองอีกอยู่ตามหนทางก็มีอยู่ตามหน้าบ้านก็มีโอ้ยเป็นขี้ของไผ่เนาะยายตามบ้านตามเมืองสะสู้สะทรายแบบนี้มันขี้ของไผ่เนาะเบิ่งได้เป็นตัวอย่างเนาะ ตัวหมามันเห่าได้ใดหมาเห่าได้ใด งงงงงงแม่นบ่แม่นแล้ว อ๋อ มันขี้ของไผ่อีกอันนี้ ขี้คือมาสูงแท้ โอ้ขี้ลงมาแต่งาไหม้พุ่นนะขี้ของตัวอย่างนี่ เบิ่งเด้อหนึ่งสองสามแม่ แม่แล้วขี้ตัวลิงเอ๊ตัวลิงตัวลิงแม่แล้วแม่แล้ว ตัวลิงนี่อยู่สูงเนาะ อ้าว มีอย่างอีกขี้ของไผอีกน้อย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 ๆเฮาเกือบจะเบิ่งบ่เห็นโตของมันเป็นยาวๆมันมักอยู่บนหกแล้วก็มักอยู่หูได้พวกหลานว่าเป็นโตอย่างเนาะตัวอย่างเนาะนี่เนาะตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างเนาะ อ่าหนึ่งสองสามเอ แม่แล้วตัวงู ตัวของมันเป็นสีหยัง เจ้าเป็นสีเขียวก็มี มีหลายๆสีเนาะ อ้าวมันขี้ของไผอีกอันนี้ ตัวนี้มันมักอยู่คอกเหม็นๆ ตัวหยังพวกหลานว่าอาหารของมันเป็นหำ คนเฮามักเลี้ยงอยู่คอก ตัวหยังเนาะตัวหยังเนาะ อ่า แม่นแล้วตัวหมูหมูห้องจังไดอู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 ด ขี้ของมันเหม็นเหม็นถ้าบ่ล่างดีๆเนาะ โอ้อันนี้มันขี้ของไผคือมันเยอะแท้ เอาเบิ่งพร้อมกันเนาะหนึ่งสองสามตัวสร้าง ขี้ของตัวสร้างตัวบักใหญ่ อู้ขี้กองบักใหญ่เอาสร้างกินอย่างเป็นอาหาร แม่นแล้วกินไม้ไผ่กินต้นกล้วยอ้าวสัตว์อันนี้เด้เป็นก้นของไผ่นี่เป็นก้นของไผ่พวกหลานว่าเป็นก้นไผ่อ๋อเราสิไปไสนี่นะเราสิไปใส่เนาะเบิ่งเนาะหนึ่งสองสามเอ๊แม่นแล้ว เราไปทายอยู่วิทย์ถ้าเขาเป็นคนเขาต้องทายใสๆพวกหลานว่า เจ้าแม่นแล้วเขาต้องทายใส่วิทย์ทายแล้วเฮ็ดจังไดทายแล้วต้องล้างมือให้สะอาดแม่นบ่แล้วก็เช็ดมือเนาะทายแล้วก็ต้องล้างพร้อมบ่ให้แมงวันตอม ถ้าเขาทายทุกที่เขาเป็นหยัง แม่นแล้วเป็นพยาธิทอกท้องอ่าพวกหลานทายใสๆพวกหลานทายใส่วิทย์แม่นบ่ดีหลายดีหลายตบมือให้ตนเองเด้เรื่องขี้ของไผก็หมดเท่านี้